รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
อาหารเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่แน่นอนครับว่าอาหารมีความสำคัญมากกว่านั้น ยิ่งพูดถึงอาหารไทยที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก นอกจากรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ คุณค่าทางโภชนาการที่ได้รับการยอมรับว่าช่วยป้องกันและรักษาความเจ็บปวดได้แล้ว อาหารไทยและวัฒนธรรมการกินของไทยเรายังเป็นตัวแทนของภาพครอบครัว วิถีชีวิต หรือลักษณะนิสัยของคนไทยด้วย แล้วเราจะไม่ส่งพ่อฝรั่งหน้ามนอย่างครูเกรก พร้อมคู่หูคู่หา ที่ดูจะติดใจการลุยสยาม จากเทปมารยาทไทย อย่างนายมาโคของเราไปทำความรู้จักกับอาหารไทยได้อย่างไร ผมเตรียมการไว้หมดแล้ว แต่จะให้ทั้งสองคนไปกันง่าย ๆ ก็ดูจะไม่ได้ลุยเท่าไหร่ ทีมงานเลยขอทดสอบความรู้เรื่องอาหารไทยของทั้งสองคนหน่อย ว่ารู้จักอาหารของสยามขนาดไหน
So Marco, do you like Thai food?
Yeah, well, I would say yes, but not too spicy, I must admit.
Okay, let's try it today. So easy. This tape, we're just gonna eat.
Oh, then it's fine.
Can you eat? Show me.
Oh, yes. Well, can I eat this?
Not this one.
Okay, then.
แต่เทปนี้สบายมากนะ ไม่มีอะไรมากแค่แบบชิมอาหารไทย อร่อย อร่อย เดี๋ยวไปเดินทางไปหาอาหารกิน
Okay, let's go.
วันนี้เรามีเกมมาทดสอบความรู้เรื่องอาหารไทยกับครั้งแรกของลุยสยามควิสโชว์
We have a quiz show.
Really? Okay.
Are you scared? กลัวหรือเปล่า
A bit, a bit.
ทั้งสองคนต้องตอบคำถาม 5 ข้อ โดยต้องตอบให้ถูกอย่างน้อย 3 ข้อ หากน้อยกว่านั้นจะไม่สามารถเดินทางไปยังจุดถ่ายทำด้วยรถกองถ่ายได้ แต่จะต้องเดินทางไปเอง โดยจะได้รับที่อยู่และค่ารถโดยสารเท่านั้น มาเริ่มกันเลยดีกว่า
How many are we going to get today? 1, 2, 3, 4, 5. กี่ข้อ
I hope five.
Five?
Yeah.
Like this? Yeah. Okay. แน่นอนว่านะครับ เราจะตอบถูก 5 ข้อนะครับ Easy. Woohoo.
Easy breezy. With a bit of sweat, but it's gonna be easy.
1. เมนูอาหารไทยที่ติดอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับของ CNN คือเมนูใด A ต้มยำกุ้ง B มัสมั่นไก่ C ผัดไทย
แก โอ้ โห ยากเลือกไม่ได้
I'm ready.
เลย
I'm ready.
I think ต้มยำกุ้ง
Oh, you do? I'm gonna go with a different answer.
<laughs> We have to agree on the answer.
Then we will go with yours.
ต้มยำกุ้ง
Yeah, well, maybe you're sure than I do. I believe it's C.
ผัดไทย How about this? We'll do rock, paper, scissors. One, two, three, go.
1, 2, 3.
Three, three. ตอบว่ามั่นใจด้วยนะครับ มาโกคิดว่าเป็นผัดไทยนะครับ
เฉลย ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B มัสมั่นไก่
อ้าว
You were wrong, I was wrong.
โชคร้ายนะครับ
Yeah, it's really hard.
ต่อไป We can do better. Come on, man.
I hope.
ข้อ 2 แกงใดจาก 3 ข้อที่ไม่ได้ใส่กะทิ A แกงสายบัว B แกงคั่วสับปะรด C แกงรันจวน
อีกแล้ว <laughs> เลือกไม่ได้ Which one should we choose? Should we just flip a coin?
Yeah.
Heads C, tails B.
Heads. Gonna be, yeah, I knew it, I knew it.
Heads. ข้อสุดท้ายข้อ C นะครับ
เฉลย ข้อ C แกงรันจวน
We did it! Yeah, first one down.
ข้อต่อไปข้อที่ 3 คนไทยในภาคใต้เรียกน้ำพริกว่าอะไร A น้ำชุบ B น้ำซุป C น้ำหรอย
ตอนแรกคิดว่าข้อ C นะครับ เพราะว่าคนใต้จะพูดร้อยร้อยอร่อยนะ But I think that's too easy. มันง่ายไป
Soup?
Do you want it?
What do you think?
Let's try it.
Oh, this is too much pressure.
ข้อ B นะครับ
Okay.
น้ำซุปแน่นอน
เฉลยข้อที่ถูกต้องคือข้อ A น้ำชุบ
อ้าวอ้าวอ้าว
We didn't.
We need to get this.
Well.
พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้
ข้อที่ 4 จาก 3 ข้อต่อไปนี้ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของผัดไทย A กุ้ยช่าย B ผักชี C ถั่วงอก
A root.
I think C, we can cut C out.
Yeah, we're putting root in the... Let's do it. Huh? With the A?
Heads A, tails B.
Yeah.
A. ข้อ A นะครับ
ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ผักชี
I told you. This is his fault now.
ไม่เป็นไร ข้อสุดท้าย
Hey, it's fine.
ข้อที่ 5 ขันโตกเป็นวัฒนธรรมการกินของคนไทยภาคใด A ภาคกลาง B ภาคเหนือ C ภาคใต้
If it's a little ball, that means less food, and it's usually where you take a less food to the beach, so I would say.
ข้อ B นะครับ แต่ผมว่าภาคกลาง แต่ผมก็เชื่อมาโกนะครับ
Yes.
ภาคเหนือ
เฉลย ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ภาคเหนือ
เอ๊
We did it!
แสดงว่าเราได้2ข้อนะครับ2 คะแนน
2. Ooh.
คะแนนรวมจึงยังไม่ถึง 3 คะแนน ดังนั้นทั้งสองคนไม่สามารถขึ้นรถกองถ่ายได้ จะต้องรับที่อยู่และค่าโดยสารเพื่อเดินทางไปเองนะครับถ้างั้นทีมงานขอเดินทางล่วงหน้าไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน
Bye bye.
Bye.
เดี๋ยวไปเที่ยว
Yeah, let's go. Can we survive with 100 baht only?
ไปไหนเนาะ Where do we go? This way.
I don't see anything.
เอาไปแล้วเหรอ
Hey! Oh,
ไปด้วย
hey! Wait, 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 wait!
ไปด้วย
Hey!
พลาดมากนะครับรถตู้ไปแล้วเราจะหาแท็กซี่ได้หรือเปล่านะครับ Which way? This way? This way?
I guess this way we should go.
Let's go this way. ปากซอยนะครับ The front of the street. โอเคพอดีเลยนะครับ Watch out, watch out มาโอ้ยพี่ครับจะไปรัชดานะครับโอเคได้แล้วนะครับ
สำหรับจุดหมายที่ทั้งสองคนจะได้เรียนรู้เรื่องอาหารไทยในวันนี้ คือร้านอาหารบ้านตาเรือง ในซอยรัชดา 3 ที่เสิร์ฟเมนูอาหารไทยสูตรดั้งเดิม ของภาคกลางมาในรูปแบบสำรับเหมือนในอดีตครับ ส่วนครูเกรกและมาโคจะเดินทางไปถึงร้านได้ถูกหรือไม่ ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันครับ
To tired.
นี่ไงวู้ฮู้เจอแล้วนะครับ
Is that it?
บ้านตาเรือง
Ah, we made it.
ถูกแล้วมาเองด้วยนะครับ
Yes. Food.
เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับตาเรืองคือใครอยู่หรือเปล่า You ready?
Yes.
Let's go.
Let's.
Woo! It's beautiful.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหวายครับ
ไหวแล้วผมชื่อเกรกและเชฟ
ครับ
Marco.
คุณมาโคครับ
นะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอบคุณมากนะครับแต่เรามาหาตาเรือง
ครับ ตาเรืองถ้ามานี่น่าจะวิ่งหนีนะครับคุณตาเรืองเป็นคุณทวดครับ
อยู่หรือเปล่าครับ
ถ้าอยู่ตอนนี้น่าจะ120กว่าปีแล้วครับ
อ๋อ มาไม่ทัน
<laughs> เสียไปแล้วครับมาไม่ทันครับ
อ๋อครับครับ
ตอนนี้อยู่กับลูกๆตาเรืองครับ เป็นคุณยายของหวายเองครับ
อ๋อร้านนี้เป็นร้านอาหารแบบไทยภาคกลางใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่บ้านเนี่ยขายอาหารไทยภาคกลางแบบชาวบ้านนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ชาววังนะครับ เป็นของที่
อ๋อมันต่างกันยังไงนะครับชาววังครับ
ชาววังเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความประณีตมากกว่านะครับ
ชาวบ้าน ครับ
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยบางทีเราต้องรีบๆทานเพื่อความอยู่รอดใช่อะไรที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ
กินแบบง่าย
อะไรที่เก็บเอาไว้ได้กินนานๆเนี่ยครับคนชาวบ้านก็จะเก็บเอาไว้ครับเหมือนพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับในบ้านคนไทยโบราณแต่ก่อนต้องมีพริกแห้ง
ๆครับ
มีกระเทียมมีหัวหอมเงี้ยครับมีกะปิครับเป็นของที่ต้องมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วครับ
ก็สองคนเรานะครับมาโก้ที่จะอยากรู้อาหารไทยช่วยได้หรือเปล่าพี่
ครับ พอช่วยได้ครับ แต่คงจะไม่เก่งเท่ากับคุณยายกับคุณแม่ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปถามคุณยายกับคุณแม่ดีกว่าครับ
ครับ
อยู่ข้างในแล้วครับ
ได้ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะ
เชิญครับ
ตามที่นะฮะ
เชิญครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ
เชิญค่ะ เชิญนั่งค่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
แม่เจี๊ยบค่ะ
ผมชื่อเกรกนะครับเรามีเพื่อนชื่อมาโก้เป็นเชฟนะครับ
โอเค ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาก็มาจากเซอร์เบียนะครับแล้วคุณแม่อยู่นานหรือยังครับที่ร้าน
อยู่ที่นี่มาตั้ง30กว่าปีแล้วค่ะ
ครับ อายุผมเองนะครับ30 ปี ที่ร้านนี้มีอาหารไทยแบบไหนครับ
<laughs> ค่ะ เป็นส่วนใหญ่จะเน้นเป็นอาหารภาคกลางค่ะแล้วก็เป็นอาหารโบราณที่บ้านเราเนี่ยทำกินกันมาตั้งแต่ยังเล็กๆ
ครับ
มีบางอย่างที่เราปรับให้มันเข้ากับยุคสมัย แต่ก็ยังคงความเป็นโบราณอยู่เหมือนเดิม
ครับแล้วอาหารโบราณจะมีรสชาติหรือวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบที่ได้เนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรภายในบ้านเราอะค่ะ ส่วนใหญ่
ถ้าเล่าให้ฟังต้องไม่เชื่อแน่เลยครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้างหลังบ้านจะมีคลองอยู่ครับใช่เรา
มีคลอง
ใช่ค่ะ
ตกปลากันที่หลังบ้านเนี่ยครับ
ตกปลาที่นี่เลย
ค่ะ
แล้วก็ช้อนกุ้งเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ความฉลาดของคนโบราณก็คือว่าเขาจะรู้ว่าเวลาที่เขาจะไปจับปลาอันนี้มาทำอาหารประเภทเนี้ยครับเขาต้องใช้เหยื่ออะไร
ครับ
คืออย่างวันนี้อยากทำทอดมันปลาปลากรายรู้จักไหมคะปลาตองคนอีสานนั่นแหละค่ะเขาจะดูพรายน้ำเขาจะรู้เลยว่า
ครับ รู้จักครับ
วันนี้ถ้าอยากทำทอดมันต้องไปตรงนี้เขาจะได้ปลาฉลาดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห แสดง
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็น
ว่าคน โบราณก็ฉลาดด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
มี
ครับ
ค่ะช่างสังเกต
เทคนิค
ครับ
ในวิถีชีวิตด้วย
ค่ะช่างสังเกตค่ะค่ะ
ใช่ครับ
แม่เองนะครับจับปลาได้ใช่ไหมครับใครเป็นคนสอนนะครับ
คือ คุณยายทวดคุณยายทวดของน้องหวายเป็นคุณยายของคุณแม่
อ๋อ ครับ
แกจะเป็นคนที่ชอบตกปลามากแกจะสอนว่าอย่างตกปลาฉลาดเนี่ยต้องไส้เดือนนะถ้าเป็นตั๊กแตนเนี่ยปลาฉลาดจะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเหมือนเป็นภูมิปัญญานะคะคือจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเราหาได้จากที่บ้านเรา
ครับ ครับนั่นแหละเป็นเอกลักษณ์ของอาหารแบบชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
กินง่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
หาไม่ยาก
ครับ
อาหารไทยอร่อยแน่นอนนะครับแต่เพื่อนผมเป็นคนเซอร์เบียนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
What do they have in Serbia?
Well, I would, if I had opportunity to offer you to try, it's called cevapi. It's just like a meat sticks,
อ๋อ
อืม
เนื้
โอเค
barbecued it, and then you have a
yes
อย่าง
flat bread
อื
that you put those meat sticks inside,
ม อืม
and that's it.
โอ้อาหารเซอร์เบียน่ากินมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่พูดถึงอาหารภาคกลางนะครับมีเอกลักษณ์อะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วภาคกลางเนี่ยคนไทยเราเนี่ยกินอาหารเป็นสำรับนะครับ
ครับ
ในสำรับเนี่ยก็จะต้องมีของหลายๆอย่างมีน้ำพริกมีแกงมีของต้มของทอดนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับคือในนั้นมันครบทั้ง5หมู่ครับแต่มากไปกว่านั้นสำรับเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่อาหารโภชนาการนะครับคือการที่เราได้อยู่พร้อมหน้าใน family ในครอบครัวของเราอะครับแล้วเราได้มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
ครับ ดีมากจะมีความอบอุ่นด้วย
ข้าวสำรับมันยิ่งใหญ่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นข้าวราดแกงเร็วๆเพราะว่าต้องรีบไปทำงานครับ <laughs> สำรับก็เลยค่อยๆหายไป
ดีมาก ขออนุญาตนะครับจะเป็นผู้ช่วยหรือเป็นเชฟเป็นพ่อครัววันนี้นะครับ
ครับ ครับยินดีครับเดี๋ยวเชิญข้างหลังดี
ค่ะ
ครับขอบคุณ
กว่าครับไม่อย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
Let's try.
You ready, man?
Yes, more than ready.
Let's do it.
คุณยายค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณยายทำอะไรอยู่ครับ
ขูดมะพร้าวค่ะ
ขูดมะพร้าว
ขูดเสร็จแล้วก็ต้องไปคั้น
ครับ
คั้นเพื่อเป็นน้ำกะทิ
เป็นน้ำกะทิ
ครับ
แล้วก็ตำพวกนี้ใส่
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่ามะพร้าวมันสำคัญมากสำหรับเมนูนี้
ใช่ค่ะ เมนูวันนี้จะเป็นกะปิคั่วมันเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำพริก
อ๋อมันน้ำพริกแล้วส่วนผสมของน้ำพริกภาคกลางมีอะไรบ้างครับ
ก็มีกระเทียม
ครับ
พริกขี้หนู กะปิ
ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
แล้วพริก
ค่ะ
ใ
ขั้นตอนแรกก็
อ่ะค่ะ
ส่พริก
ใส่เกลือ
ใส่เกลือสักนิดนึง
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เพื่อไม่ให้มันกระเด็นเวลาตำ
ครับ
ตำตำ
so your turn ตำเลย smash it
ตำนี่
ตำเลยอย่างนี้
Ah,
โอเค
ah,
เป็นผม
เป็น
okay.
โอเค
นั่นใส่น้ำตาล
เดี๋ยวผมเองมีบ้านอยู่กาฬสินธุ์นะครับแต่ไม่ได้เรียกว่าน้ำพริกนะครับจะเรียกว่าแจ่วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่
แล้วรสชาติมันเปลี่ยนมากไปนะครับจะออกเค็มเผ็ด
อ๋อ
ตำไปเลยตำ
เพราะว่า จะใส่
นั่น
ปลาร้าก็ได้
ค่ะอ๋อค่ะ
พักผ่อน take a break
Do it.
เหนื่อยละ
Huh?
<laughs>
<laughs> And you can smell it now, yeah.
ค่ะแล้วเราจะตามด้วยตะไคร้
ครับตะไคร้
นะคะ ใช่ค่ะ
ตะไคร้ต้องใช้เยอะหน่อย
ต้องใช้เยอะ
ใส่เยอะ
กะปิคั่วใช้เยอะ
ใช่สำหรับเมนูกะปิคั่วนี่ต้องเ
ครับเม นูกะปิคั่วต้องเน้นตะไคร้
น้นตะไคร้
Thank you ขอบคุณครับ
ต่อไปเราใส่กระเทียมนะคะ
กระเทียม
Garlic.
ค่ะ
Marco, in Serbia, do they have ingredients and equipment like this?
We do have this, but yep.
This? โอ้โหที่เซอร์เบียก็มีครก
อ๋อ
ด้วย
โอเค
Yeah, we use it for pepper, we use it for salt, also for grinding dry herbs,
จะใช้สำหรับสมุนไพรด้วย
mint.
อ๋อ
อ๋อ
บ้านผมอยู่อเมริกาจริงๆรัฐนิวยอร์กครับเราไม่มีครกอย่างนี้ไม่เคยมีนะครับ
อ๋อ อ๋อไม่มีโก
จริงๆแล้วมันผมว่ามันสนุกดีเดี๋ยวออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ค่ะ
Now this inside.
หอมแดงหัวหอมค่ะ
หอมแดงครับ
Uh-huh. Nice.
Switch <laughs> Teamwork ที่นี่นะครับ
โอ้
เร็วนะ
เก่งเก่งเก่งค่ะ
เร็ว เก่ง
กะปิเนี่ยเราก็จะเอาไป เผา
ครับ
ค่ะไปปิ้งก่อนเพื่อให้มันหอมนะคะ
จะทำคนเดียวหรือทำเป็นหลายๆคนสลับไปสลับ
ไอ้อย่างนี้ทำคนเดียว
คนเดียวเอง
คนเดียว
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 คุณแม่ แข็งแรงมากนะครับ
แหลกแล้วเราก็ใส่ปลา
ครับ
ใส่ปลา
ใส่ปลาด้วย
ใช่ค่ะ
ใส่ปลา
ปลาทูใช่
เนื้อปลา
ปลา
ไหมครับ
ทูค่ะเอามาย่าง
ทู
โอเคต่อไปนะครับจะ
เดี๋ยวมะพร้าว
ขูดมะพร้าว โอเคก็หมุนด้วย
ต้องหมุนเนี่ย
Has a rhythm to it.
เดี๋ยว
อยากลองไหม You wanna try?
จานลอง
Yeah, I would like
ลอง
Okay.
to try.
Can I work in your restaurant?
โอเค
รับได้จ้างนะฮะ
โอเค
Good job, Marco, you're doing good.
Whoa.
อ่า
ใช้น้ำสุกนิดนึง
ขูดมะพร้าวเรียบร้อยนะครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ใช้น้ำสุกนิดนึง มือนะคะ
ใช้มือด้วย
ใช่เนี่ย
ด้วยมือ
ขยำไปเรื่อยๆอย่างนี้สิ่งแรกที่เราจะได้คือเราเรียกว่าหัวกะทิ น้ำครั้งแรก first it เราเรียกว่าหัวกะทิ
ครับ
ค่ะเราจะได้หัวกะทิ
พร้อมแล้วนะครับมะพร้าวกะทิ
อ่าฮะไหมอ่ะ อ่าไหน
ครับ
โอเค อันนี้คือ น้ำพริกเมื่อสักครู่ที่เราตำได้ค่ะใช่
อ๋อที่เราตำอยู่แล้ว ครับ โอเคได้แล้ว แล้วคุณแม่นะครับทั้งหมดจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที
ได้เวลาแล้วนะครับจะใส่หัวกะทิ Are you ready?
Yes.
Okay, one.
Ooh. There we go.
เอาก่อนนะ คะร้อนร้อนร้อนนะ
Okay, here we go. ร้อน
Huh? What do you think? Can I work here? Can I work here?
อร่อย จริงๆอร่อย
Ah, I did it. I did it.
อร่อย จริงๆโอเค
I did it. I did it.
อร่อย
เห็นไหมคะพอเปลี่ยนพอเราเคี่ยวนานปุ๊บมันก็จะแยกออกแบบนี้ก็
ครับ แยกแล้ว
Mm.
จะทำให้ดูน่าทานขึ้น
รสชาติมันตอนแรกจะออกแบบโอ้โหมีหวานเผ็ด
ใช่เค็มนิดๆ
เค็มนิด ครบทุกอย่างนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นุ่ม คือเรากินบ่อยมากนะครับแต่ไม่ได้คิดว่าจะทำยังไง
อื
แล้วพอเห็นขั้นตอนนะครับ
ม ไม่ยากใช่ไหมคะ
โห ไม่ยากใช้แรงนิดนึงใช้เวลานิด
ค่ะ
สุดท้ายจะได้เมนูอร่อยแบบนี้
ค่ะเราเรียกว่า
ดั้งเดิมนะครับ
ค่ะกะปิคั่ว
กะปิคั่ว
ลุยสยาม ลุยสยาม
เริ่ม
Oh man, that was hot.
ร้อน
I need some water. Oh God.
เอ้ากินไม่ได้
What?
จะบ้าเหรอ This is called ปลากัดภาษาอังกฤษจะเรียกว่า fighting fish นะฮะป
So if I had it in my stomach, it would fight here?
ลากัด Yeah, if you drink it, whoo, ตายฟรี
Not good.
โอเคค่ะมาเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้เรียบร้อยนะครับน่ากินมากเลยครับ โอ้โหน่ากินมากเลยนะครับคุณแม่ไม่รู้จะเริ่มจากเมนูอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ลองดูอันนี้นะคะต้มยำ
โอ้มีปลาด้วย
มีปลาย่างค่ะปลาช่อนย่างค่ะ อันนี้จะเป็นหม
Mmm.
หมูทูอด
สมุนไพรหมูทอดสมุนไพรในเนื้อหมูก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ตะไคร้
ครับ One
Okay.
<laughs> ไม่นานนะ
ไม่ทัน
2,
Two, three.
3.
Everything is there.
ใช่ค่ะ
Perfect.
How many points out of 10?
100.
โอ้
โอ้
110.
<laughs> โอ้ขอบ
100 คะแนนเต็ม10นะครับ
ค่ะโอ้
ปลาช่อนอร่อยมาก โอ้โหหมาเขาชอบมากอินมากตอนนี้นะ
ไม่ให้มาโก้ลอง
Unbelievable.
แล้วจะมีเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
ด้วยครับ
เราเรียกว่าน้ำมะขาม
Cheers.
Cheers. And the salt and all of this.
ใช่มันจะได้
Oh, beautiful.
ดี
เกลือค่ะ
So,
มาก <clears throat> ตอนแรกเปรี้ยว
ค่ะ
เพราะว่าเป็นมะขาม
ใช่ค่ะ
แต่จะมีความหวานด้วย เอาสุดท้ายโดนเกลือเค็ม
แอบ ใช่ใช่
เมนูต่อไปนะครับ น้ำพริก
ค่ะชิมน้ำพริกที่เราทำมาเมื่อกี้นี้
ที่เราทำเองนะครับ
ใช่
แล้ว คนไทยนะครับเวลากินน้ำพริก
ค่ะ
จะกินกับผักสดๆ
ต้องทานกับผักใช่ผักสดค่ะ
ครับ คุณแม่ครับอาหารไทย
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก แต่นอกจากนั้นมีข้อดีอะไรบ้างครับ
มันมีข้อดีคือมันจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นหัวปลีอย่างเงี้ยเวลาที่คุณแม่เพิ่งคลอดลูกอย่างเงี้ย เขาก็จะทำอาหารเป็นเมนูหัวปลีให้นอกจากหัวปลีแล้วนะคะอย่างเนี้ยค่ะกระเจี๊ยบที่เห็นใช่ตัวเนี้ยค่ะก็ยังช่วยเรื่องน้ำนมแม่ด้วยค่ะ
โอ้กระเจี๊ยบ เพิ่งรู้นะครับกระเจี๊ยบก็ดีด้วยครับสำหรับ
นะ ใช่ใช่ค่ะ ดีด้วยค่ะดีด้วย
น้ำนมแม่
สำหรับน้ำนมแม่ใช่ค่ะ
ดีมาก
ใช่แล้วครับอาหารสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดบุตรก็ถือเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่รู้จักการนำเอาประโยชน์จากสมุนไพรมาประกอบอาหารเมนูที่นิยมทำกันเช่นแกงเลียงนอกจากแกงเลียงจะมีประโยชน์ต่อการช่วยบำรุงร่างกายแล้วยังมีสรรพคุณช่วยเรียกน้ำนมได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งเมนูที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณแม่ก็คือแกงหัวปลีหรือยำหัวปลีเพราะหัวปลีมีประโยชน์ต่อการช่วยบำรุงร่างกายและยังมีสรรพคุณช่วยเรียกน้ำนมเช่นกันคงจะเห็นแล้วนะครับว่าอาหารไทยนั้นไม่ใช่แค่เพียงกินอร่อยหรือให้พลังงานอย่างเดียวหากแต่ยังช่วยบำรุงสุขภาพป้องกันหรือบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วยครับ
โอ้มาร์โก ดูดิจะมีโรค
I can breathe.
หายใจไม่ออกแสดงว่าอร่อยอิ่มด้วยนะครับ
I just want to sleep now.
ค่ะ
นอนได้นะครับนอนเลย
Not yet? Okay.
นอนเดียวแม่ครับ แล้วในความคิดหรือมุมมองของแม่เสน่ห์ของอาหารไทยคืออะไรครับ
เสน่ห์ของอาหารไทยเนี่ยมันอยู่ที่นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยจะทานอาหารเป็นสำรับเพราะฉะนั้นทานคนเดียวไม่ได้แน่นอน
ครับ ต้องรอเพื่อนต้องรอครอบครัวนะครับ
ต้องนั่งใช่ทุกคนต้องรอมาพร้อมกันนะคะอันนี้มันคือเสน่ห์ของคนไทยที่คือปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าทุกคนต้องต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ย
แยกแล้ว
ใช่กลเม็ดของคนโบราณคือทำอาหารให้อร่อยเพื่อที่จะให้ลูกๆกลับมานั่งทานด้วยกัน อันนี้มันคือเป็นความสุข
ครับ
ของคนไทยคือเน้นอร่อยประโยชน์แล้วก็อบอุ่น
ดีมาก เป็นคำพูดที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยมีประโยชน์แล้วอบอุ่นด้วย Round two.
Well, if we have time.
Fight. Are you full, brother?
Oh, now I am.
ดูดีอิ่มแล้วนะฮะ อิ่มมาก So, Marco, what did you learn today about Thai food?
Yes. It's hard to make Thai food. It's maybe easy to mix everything, but it's hard to prepare all of the things. And you need at least 5 years of experience in order to make it right. Even though we made it to make this at the first attempt,
ครับ
yet we need a bit, work on it.
So, what do you think if you had to talk about Thai food?
Mm-hmm.
Give me three words. ขอสามคำนะครับ Thai food.
Number one, spicy.
Spicy เผ็ด
Number two, beautiful.
Beautiful สวย
Beautiful. And number three, of course, fulfilling and tasty and everything that comes at the end.
อร่อย อร่อยมาก But when you eat, you're happy?
Yeah. I am, and they would, I believe that they all would like to try. I don't think they would put it on a daily menu because of,
Let's try it.
yeah, well, we can try.
We can open a Thai restaurant in Serbia.
Ooh, that's a good idea.
เราจะเปิดร้านอาหารที่เซอร์เบียนะครับ
You just have to give me recipes.
โอเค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 
แม่มาด้วยใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
Good. It's a deal.
ตกลงนะ Deal.
It's a deal.
คุณแม่ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ได้ความรู้ได้อาหารอร่อยมาก
ค่ะ ด้วยยินดีค่ะ
เราจะกลับบ้านแล้วลองทำเองด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะโอกาสหน้า
ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ ขอบคุณครับ
เชิญใหม่ค่
Thank you for the experience.
ครับ
ะ
Thank you.
ค่ะ
One more.
No, we have to go.
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและเรียนรู้ในรายการวันนี้ว่าอาหารไทยของเรานั้นเป็นมากกว่าแค่รสชาติแปลกใหม่ที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ และอาหารไทยยังคงบอกเรื่องราว วิถีชีวิตของคนไทยในแต่ละภาคในอดีตสำรับข้าวเองก็เป็นหมุดหมายในแต่ละวัน ให้สมาชิกในบ้านกลับมากินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกด้วย รู้อย่างนี้พวกเราคนไทยต้องช่วยกันสืบสานเมนูอาหารไทยไม่ให้กลืนหายไปกับคลื่นวัฒนธรรมนะครับ แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ